แซนบอกว่าไอ้ช่วงนี้แหละที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคนดีให้เป็นโจรก็ประมาณนี้แหละที่ตรงที่ว่า พอช่อง มีคนติดตามไวมากเพราะว่า ทุกคนมองมันเป็นอย่าง คือที่แน่ๆมันเข้ามา FC ลุงหรือแม้แต่คนที่รู้จักจะต้องท่านท่านท่าน FC ลุงกี่ร้อยกี่พันคนก็ท่านท่านท่านนะคือให้เกียรติอะ เลยมีคนติดตามเยอะมากดูคลิปดูโฆษณาอย่างที่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ FC ลุงป้าใครที่เข้าใจใครที่เป็นกำลังใจให้ลุงป้าก็ดูคลิปดูโฆษณาตอนนั้นน่ะโหรายได้นะไม่ใช่แค่ช่องมันช่องเดียวนะที่มีรายได้สูงตอนใหม่ๆอ่ะนะรายได้สูงมากเดือน100,000แสนอัพละ นะเผลอๆที่บางคนที่ทำคลิปเยอะๆเนี่ย200,000เหยียบนะคือแซนเชื่อว่ามันได้ แรกๆที่มันทำช่องอะนะมันได้แสนแสนแสนน่ะลองคิดดูดิทำเป็นทนายความกี่คดีกว่าจะได้แสน แล้วคดีหนึ่งกว่าจะได้แสนต้องต่อสู้นานเท่าไหร่นะ แล้วรายการวิทยุของมันแซนไม่รู้ว่ามันได้เงินไม่ใช่ไม่ได้เงินนะวิทยุของมันทำรายการอะไรของมันไม่รู้แซนไม่เคยไปฟังนะรายได้ดีอ่ะช่วงแรกๆอ่ะแล้วตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะตอนนี้ไม่ใช่แค่มันที่มัน ยอดรายได้มันลดไปไม่ใช่แค่มันแต่มันเขาเรียกอะไรเดียติดใจอ่ะได้กินแบบ ง่ายๆไม่ต้องไปขวนขวายไม่ต้องไป ต่อสู้ใช้สมองไม่ต้องไปเขียนคำร้องไม่ต้องไปหาเอกสารเพื่อจะไปต่อสู้ให้กับลูกความอะไรเงี้ยคือมันได้ง่ายมากนะถึงแม้รายได้จาก YouTube เมื่อก่อนเดือนละแสนอัพเนี่ยนะมันลดลงมาตอนนี้เหลือเป็น เขาเรียกอะไรเลขหมื่นน่ะนะมันก็ยังดีอ่ะนะมันก็เลยตอนนี้พยายามที่จะทำคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์นะก็คือนี่แหละแรงจูงใจคอนเทนต์ตรงไหนที่ได้เงินมันก็ทำโดยที่ไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษไม่นึกถึงความผิดถูกชั่วดีอ่ะผิดชอบชั่วดีนะ ดูที่ป้าเขาทำอะไรผิดนะ อันนี้คือการใส่ร้ายนะใส่ร้ายไม่พอแถมไปร้องเรียนใส่ร้ายเขาอีกพอกับก่อนหน้าที่มันไปร้องเรียนเขาเลยคือเขาไม่ผิดเลยไปจับจ้องให้เขาผิดอ่ะคุณไม่ได้แต่พูดสิคุณพูดแต่ว่ามาหัวเราะลิ้มละลื่นมาบอกว่าผัวอยู่ข้างในอ้วนดีขึ้นนะขาวขึ้นนะเฮ้ยไปนึกดูดีๆก่อนคุณไม่ใช่เด็ก5 ขวบที่ไม่ใช้ความคิดอ่ะ คือเขาพูดถึงผัวเขาอ้วนขึ้นไหม มันเป็นความรู้สึกของเมียเขาอ่ะแล้วมันไปเสียหายไอ้เรือนจำตรงไหนแล้ว การที่บอกว่าอะไรนะ ลุงอ่ะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน ไม่ใช่ป้าพูดโน่นแม่ของลุงพูดนะคนแก่คนเฒ่าเขาพูดแก่คนเฒ่าเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดว่าเอามาทำเป็นคอนเทนต์หารายได้จาก YouTube ย่าพาทำคอนเทนต์หารายได้จาก YouTube ไหมนะก็คือคนที่ทำช่องก็คือ อาแหม่ม คลิปนี้นะไม่ใช่อาแหม่มทำนะ คลิปนี้คือป้าออนทำแหละมันเข้าอีหลอบเดิมตรงที่ 2-3 ปีก่อนเลย คือจับจ้องจับผิดเขาและจะหาร้ายหาใส่ร้ายเขา ใส่ร้ายเอามาทำเป็นคอนเทนต์ไม่พอแถมไปร้องเรียนอีกนะร้องเรียนเนี่ยนะแซนเชื่อว่าตอนแรกมันแค่จะใส่ร้ายทำเพื่ออยากได้เงินจากคอนเทนต์นั่นแหละคือแรงจูงใจ แต่พอเอาเข้าเอาเข้ามีคนสนับสนุน แซนเชื่อว่าสนับสนุนเบื้องหลังหรือ คลื่นใต้น้ำมีคนเขาเรียกอะไรกระตุ้นคลื่นเนี่ยแซนเชื่อว่าและหลายคนก็สงสัยด้วยก็คือนางหวายเองนะคือจริงๆแล้วถ้ามันจะใส่ร้ายในคอนเทนต์น่ะว่าป้าอย่างนั้นอย่างนี้ระวังนะกูจะไปร้องเหมือนหลายๆอย่างที่มันจะไปร้องอ่ะนะเพื่อคอนเทนต์นะ มันไม่ไป แต่เนี่ยแซนเชื่อเลยว่า มันมีคนไม่ใช่น้องนางฟ้าที่อยู่ฮ่องกงหรอกนะที่ทำให้มันต้องไปอ่ะมันไม่ใช่นะดูที่มันจะไปร้องอะไรป้าหลายอย่างมันเพื่อคอนเทนต์น่ะนะเพราะเขาไม่ผิดไม่อะไรจริง หรือไม่เข้าข้อจริงมันเสียเวลานะและอีกอย่างไม่มีใครสนับสนุนจำได้ไหมที่ลุงบอกว่า ไม่ตอนที่มันบอกว่า ต่อเติมบ้านไปขออนุญาตหรือยังกูให้เวลามึง7 วัน ถ้ามึงยังไม่รื้อดูที่มันเป็นใครไปสั่งให้เขารื้อ คือเนี่ยนะมัน คือ <laughs> แซนงงกับคนนี้มากคุณใช้อะไรเป็นอำนาจบาดใหญ่ฮะ ไอ้วันนี้ก็เหมือนกัน กูไปแน่ มึงไม่สมควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะแถมคลิปเนี้ยที่มันจะว่าป้าว่ามันเมื่อวานเนี่ยนะมันบอกว่า เรื่องเขมรเนี่ยนะไม่เปิดด่านนะไม่เปิดนะผมยื่นข้อเสนอไปแล้ว หรือมันได้ยื่นไปจริงๆแซนก็ไม่รู้นะเพราะแซนก็เคยได้ยินว่ามันสมัครเป็นอะไร แต่มันสอบตกแล้วไม่ใช่เหรอมันยังมีสิทธิ์ได้ มีโอกาสได้มีสิทธิ์ได้มีสัดส่วนไปร้องไปเสนออะไรเหรอนะนั้นนะคือมันสั่งเขาอะดูฟังมันดินะคือน่าเกลียดมากนะ7 วันนะกูให้เวลา7 วันถ้ายังไม่รื้อกูจะไปร้อง โอ้โหนะคือจากนั้น เรารู้มันไม่ร้องเพราะอะไรมันทำคอนเทนต์นะ แต่การที่ไปร้องเรือนจำเนี่ยถ้าเมื่อวานคุณพูดแบบนั้นแบบนั้นมันก็จะเหมือนบ้าน7 วันให้เวลา7 วันแหละแต่วันนี้คุณไปจริงเพราะอะไร นะแซนเชื่อว่ามีคนสนับสนุนใช่ไหมตอนที่ให้เวลาซะหรือบ้าน7 วันน่ะมันไม่มีใครสนับสนุนไงมันไม่มีใครให้ค่าเดินทางให้ค่าเสียเวลาให้ค่าเติมน้ำมันไม่มีไงก็เลยเงียบไปเป็นแต่ได้คอนเทนต์จากได้เงินจาก YouTube อย่างเดียวพอคือคอนเทนต์แต่อันนี้มีคนสนับสนุนไงนะแล้วคนที่สนับสนุนมีหลายคนสงสัยและเชื่อว่าคือนางหวายแซนก็เชื่อแบบนั้น เราจำนางหวายพูดหลายๆอย่างเกี่ยวกับลุงได้ไหมคือพยายามมันจะโยนเข้าไปหาลุงได้ไหม วันนี้นะมันขึ้นไลฟ์สองรอบใช่ไหมมันโพสต์4โพสต์ เริ่มแรกขึ้นไลฟ์ คลิปแรกมันกำลังขับรถจะไปแซนดูนิดนึงแต่แซนไม่ทนดูนะไม่ทนดูไม่อยากฟังไม่อยากได้ยินนะแซนก็เลยไม่ดูแล้วคลิปที่สองแซนก็ไม่ฟังเลยแต่แซนไปได้ยินคุณใหม่เขาตัดมามันพูดคำหนึ่งแซนตลกมากนะมันบอกว่า เมียจำเลยเนี่ยนะไปเยี่ยมผัวแล้วเอาความในของในเรือนจำมาพูดในคอนเทนต์หารายได้จาก YouTube พูดให้เรือนจำเสียหายโน่นนี่นั่นแซนว่าเฮ้อเหรอ ป้าพูดอะไรเสียหายวะโอเคมึงใส่ร้ายชัดๆไม่เป็นไรแล้วบอกว่าป้าเนี่ยนะเอาเรื่องผัวอยู่ในเรือนจำมาเหมือนมาขายอ่ะเหมือนมาขายในโซเชียลได้เงินจาก YouTube เป็นคอนเทนต์อ่ะ ก็งงว่าเฮ้ยแล้วมึงไปวันนี้มึงคอนเทนต์หรือเปล่าวะเอ๊ะมึงไปนี่มึงทำเพื่อพลเมืองดีจริงหรือว่ามึงอยากได้คอนเทนต์แต่เท่าที่ดูก็คือคอนเทนต์นะถ้าไม่งั้นมันไม่พูดใส่ป้าหรอกว่าป้าทำคอนเทนต์เอาเรื่องของผัวมาเพื่อคอนเทนต์เพื่ออยากได้เงินจาก YouTube โน่นนี่นั่นแล้วมึงอ่ะมึงไปตอนนี้ก็เพื่อคอนเทนต์เพื่ออยากได้เงินจาก YouTube นั่นแหละไม่งั้นมึงไปทำไมอ่ะมึงอยากไปร้องเรียนเขาทำผิดจริงเขาทำผิดจริงจนมึงทนไม่ได้ก็ว่าไปอย่างอันนี้กว่าจะหาข้อผิดของเขาตรงไหนวะตรงไหนวะมึงยังไปร้องเขาได้เลยมึงต้องการคอนเทนต์ ที่ FC สนับสนุนเต็มที่ถ้ามึงไปนะคือ ขับรถจากสกลนครไปนครพนมไกลอยู่นะ น้ำมันได้ละค่าเสียเวลาได้ละค่ากินได้ละแถม อย่างน้อยการขับรถไปไกลๆมันก็มีความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะถ้าคนชอบขับรถชอบดูวิวข้างทางใช่ไหมคือตกลงถ้ามันไม่มีใครให้เงินไป มันก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่มีเงินแต่ถ้ามีคนให้ค่าเสียเวลากูไม่ต้องไปว่าความกูก็ได้ละ ไปดีกว่าสนุกกว่าไปนั่งในศาลว่าความใช่ไหมจะเอาเงินที่เขาจ้างคุณไป ขับแถมได้ขับรถไปแถมได้ขึ้นไลฟ์แถมได้คุยกับ FC แถมได้สติ๊กเกอร์แถมได้ดูวิวข้างทางใช่ไหมดีกว่า ต้องไป สร้างรายได้ต้องไปขึ้นศาลคุย เครียด หาข้อมูลไม่ได้ไลฟ์คือขึ้นศาลแล้วก็คือแบบเบื่อมากอะไรทำนองเนี้ยมันไม่มีความรื่นเริงเลยสู้ถ้ามีคนออกแบบนี้กูไปเอาเงินทางนี้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นพลเมืองดีไป เพื่ออะไรคือจริงๆแล้วพลเมืองดีมันน่าจะมีเหตุผลกว่านี้ก็คือคุณเห็นคนคนนั้นทำผิดแบบจริงจังไม่สมควรทำอย่างยิ่งเสียหายแล้วเราไปดูป้าสิเขาทำอะไรเสียหายกับเรือนจำอย่างคือการใส่ร้ายของมันคนที่สร้างคอนเทนต์ไม่ใช่ป้า คนที่อยากหารายได้จาก YouTube แล้วเอาเรื่องของผัวอยู่ในเรือนจำมาเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่ป้านะ คือป้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่คนที่สร้างคอนเทนต์คือตัวมัน มันพูดใส่คนอื่น แต่ตัวมันนั่นแหละทำมันขับรถไปทำคอนเทนต์ ไปถ่ายหน้าศาลได้เงิน ได้เงินจาก YouTube ได้เงินจาก FC ป้าเคยไปถ่ายรูปหน้าศาลบ้างไหม มึงนั่นแหละทำคอนเทนต์ ถ้าจะเอามาเปรียบเทียบว่าป้าทำคอนเทนต์หาเงินจาก YouTube มึงนั่นแหละไปทำคอนเทนต์ มึงไปถึงที่เลย ทั้งที่มึงไปทำไมตรงนั้น มึงมีญาติติดคุกตรงนั้นเหรอ ต้องไปเยี่ยมตรงนั้น มึงไปถ่ายรูปเพื่อคอนเทนต์ ป้าเขาไปเยี่ยมลุงกี่ครั้งแล้วเขาไปถ่ายรูปอย่างมึงมั่งไหม ถ้าเขาไปถ่ายรูปอย่างมึงนั่นแหละ มึงไปใส่ร้ายเขาได้เลยว่าเขาสร้างคอนเทนต์ อีกอย่างไอ้จังไรคนเนี้ยนะ มันไม่สมกับที่จะเป็นทนายหรือกฎหมายเสียองค์กรเขาหมด เวลามันด่าอะไรมันพูดอะไรนะ มันจะพอๆนางบานเลยนะ คือมันแค่พูดเฉยๆ มันไม่สะใจไงทุกคน มันจะเอาโคตรพ่อโคตรแม่หรือพ่อแม่มาเล่นทุกครั้งเลยนะ คือนี่แหละคุณลบเกียรติลบศักดิ์ศรีของคุณออกหมดเลย อย่างเช่นมันมีประเด็นกับสองผัวเมียสวนยางเห็นไหมมันเอาพ่อเขามาเล่น พ่อมั่งพ่อนี่ มันยังเคยออกมาพูดมาเหมือนแบบรู้สำนึกผิดอะว่า เออวันหลังผมจะไม่เอาพ่อใครมาเล่นละเออนะแต่เมื่อวานนี้เห็นไหมมันด่าป้ามันบอกว่า เดี๋ยวกูจะไปร้องให้โคตรพ่อโคตรแม่แล้วก็ลูกมึงอะไม่ต้องได้ไปเยี่ยมเลย ดูดิมันเอาโคตรพ่อโคตรแม่เขามาเล่น วันนี้อีกมันขึ้นโพสต์มันว่าสายน้ำนะโคตรพ่อโคตรแม่อีก ก็คือทำไมอ่ะคือคนชั่วนี่มันต้องเอาโคตรเขามาเล่นเลยเหรอนะนางบานก็คนหนึ่งเอาโคตรเขามาเล่น ทุกคนไปสังเกตนะ ใครที่เคยเป็นยูทูบเบอร์อะถ้าถึงขนาดเอาโคตรพ่อโคตรแม่เอาโคตระเขามาเล่นน่ะ คนคนนี้คือไอชาติชั่วแล้วล่ะ ก็ต้องดูด้วยนะ คนที่เอาโคตรพ่อโคตรแม่เขามาเล่นต้อง